ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อหวึงนะคะหรือว่ายายหวึงนะคะตลกจากคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในโอกาสได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นนะคะ วัฒนธรรมสัมพันธ์สาขาศิลปกรรมตลกหมอลำพุทธศักราช 2568 นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือนายสมนึกชื่นนิรันดร์นั่นเองค่ะหรือว่ายายหวึงที่หลายๆคนรู้จักในคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะงานนี้นะคะเป็นเกียรติยิ่งนะค่ะหลายๆคนนะคะอาจได้แสดงความยินดีกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะบางคนก็อาจจะเคยเห็นยายหวึงอยู่บางคนหลายคนก็อาจจะงงว่าอุ้ยยายหวึงนี่เหรอได้รับรางวัลนี่แหละค่ะรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไม่ได้มาง่ายๆไม่ใช่ใครก็ได้แต่มันเฉพาะคนที่เหมาะสมกับรางวัลเท่านั้นค่ะ นี่นะคะทางคุณบอยศิริชัยนะคะก็ได้โพสต์แสดงความยินดีกับพ่อหวึงค่ะโดยหนึ่งวันที่ผ่านมานี้เองนะคะบอกว่าวันนี้ขอเชิญร่วมแสดงความยินดีกับนายสมนึกชื่นนิรันดร์ยายหวึงหมอลำใจเกินร้อยในโอกาสที่ได้รับรางวัลนะคะศิลปินผู้มีผลงานดีเด่นนะคะด้านวัฒนธรรมสัมพันธ์สาขาศิลปะการแสดงตลกอีสานงานมอบรางวัลศิลปะมรดกอีสานณอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อเวลาบ่ายโมงหนึ่งวันที่ผ่านมานี้เองค่ะ นี่นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งค่ะถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติแล้วก็มีค่ามากๆเลยนะคะกับรางวัลนี้นะคะคุณผู้ชมขาไม่ใช่ใครก็ได้นะคะต้องคนที่เหมาะสมจริงๆค่ะกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินมีบรรยากาศมาให้ดูกันด้วยนะคะในการรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะคุณผู้ชมขาบอกได้คำเดียวเลยว่าแฟนคลับเห็นเนี่ยก็จะเป็นอีกลุคนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่า ก็ไม่ได้แต่งเป็นชุดตลกหมอลำเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าไปรับรางวัลนี้ก็ต้องแต่งตัวให้สมศักดิ์ศรีสมเกียรติหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจินมีคลิปให้ชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ
ยายหวึงใจเกินร้อย สาขาตลกหมอลำ ปัจจุบันอยู่กับคณะหมอลำใจเกินร้อย มีความสามารถพิเศษในการแสดงตลกในลำเรื่องต่อกลอน เช่น รักสวาทท่าตัณหา ปลาบู่ทอง ที่ช่วยสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้แก่ผู้ชม ตลอดชีวิตการเป็นตลกหมอลำมายาวนานกว่า 50 ปี เป็นที่เคารพของศิลปินในวงการหมอลำ และทำให้กลายเป็นต้นแบบที่ดีในวงการ
ลำดับต่อไปค่ะ นายธีร
นี่ค่ะต้องขอบคุณคลิปนะคะแล้วก็ขออนุญาตคลิปนะคะจากคุณไทยกฤษดาเนี่ยค่ะแฟนเพจด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมขานี่แหละค่ะยายหวึงที่หลายๆคนรู้จักนะคะพอมาเห็นในลุคนี้เนี่ยแทบจะจำไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะยายหวึงหรือพ่อหวึงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขายินดีด้วยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมขา บางคนก็อาจจะเพิ่งรู้นะคะว่าทางยายหวึงเองเนี่ยมีผลงานหลายอย่างให้น่าติดตามกันเลยใช่ไหมคะหรือบางคนเนี่ยก็เพิ่งรู้จักนะคะในนามของยายหวึงหมอลำใจเกินร้อยนี่เองนะคะจินเองก็รู้จักจากหมอลำใจเกินร้อยเช่นเดียวกันไม่รู้เลยว่ายายหวึงของเราเนี่ยค่ะ มีผลงานโดดเด่นเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งการแสดงตลกของหมอลำใจเกินร้อยนี่ค่ะมันก็น่าดูน่าชมอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ครั้งนี้นะคะหลายคนเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงยายหวึงได้รับรางวัลนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ยายหวึงก็สร้างผลงานไว้เยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขาแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีฝีมือมากๆไม่งั้นรางวัลนี้จะไม่มาตกถึงมือเลยค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญยายหวึงอยู่ในวงการมาถึง50 ปีแล้วนะคะจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ผลงานก็ต้องโดดเด่นแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองจริงไหมคะ50 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเป็นการแสดงเฉยชาหรือเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมขาแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ ประทับใจแล้วก็ดีเด่นโดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าตลกอีสานตลกหมอลำนะคะคุณผู้ชมอันนี้แหละค่ะหลายคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกับยายหวึงกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมขา นี่แหละค่ะทางคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีรวมถึงน้องเพชรน้องพลอยค่ะแล้วก็ศิลปินเหล่าดาราหรือว่าวงการหมอลำหลายๆคนเนี่ยค่ะก็คืออย่างเช่นพ่อวีรพงษ์อย่างนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ทางคุณย่าชวีวันอะไรอย่างนี้คือเยอะมากๆนะคะไปร่วมงานในครั้งนี้ค่ะบอกเลยว่าน้องเพชรน้องพลอยไปร่วมงานนี่ก็น่ารักมากๆรู้ความสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ดื้อไม่ซนรู้ว่าตัวเองไปออกงานต้องทำตัวยังไงเวลาคนถามก็พูดจาดีมากๆนะคะใครเห็นก็เอ็นดูน้องน่ารักมากๆจริงๆค่ะงานนี้ก็คุณตาคุณยายก็ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีย้อนหลังกับพ่อหวึงหรือยายหวึงได้นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะพอรับรางวัลเสร็จแล้วนะคะก็พูดถึงทางบอสบอยหยอกๆกันตามประสาคุณผู้ชมก็รู้ว่าสองคนนี้นะคะสนิทกันอยู่แล้วเนาะเหมือนเปรียบเสมือนเหมือนพ่อลูกหรือว่าเปรียบเสมือนลุงกับหลานอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ามันเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆทางบอสบอยนะคะก็ต้องขอบคุณทางพ่อหวึงมาตลอดอยู่แล้วนะคะที่มาสร้างสีสันให้กับคณะตลกทางหมอลำใจเกินร้อยเนาะทางพ่อหวึงเองก็ต้องขอบคุณทางบอสบอยนะคะที่ช่วยคอย support แล้วก็ช่วยเหลือต่างๆนานาช่วยให้มีงานมีเงินทุกๆวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาต่างคนต่างเกื้อกูลกันถือว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วมัน happy มันลงตัวจริงๆค่ะคุณผู้ชมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยายหวึงต่อไปนะคะสร้างผลงานดีเด่นให้แฟนคลับได้ชมได้เห็นกันแบบนี้แล้วก็มีความสุขกันตลอดไปค่ะ เดี๋ยวก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหมอลำใจเกินร้อยอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะครั้งแรกของวงหมอลำใจเกินร้อยค่ะที่ได้เข้ามาแสดงในใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะติดแม่น้ำวิวสวยบรรยากาศดีคืนนี้ห้ามพลาดนะคะณเอเชียทิกริเวอร์เจริญกรุงนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือวันที่3 เมษายนนั่นเองนะคะทางบอสบอยก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ได้มาณเอเชียทิกริเวอร์เจริญกรุงนะคะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากๆเนาะติดแม่น้ำวิวสวยบรรยากาศดีนะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งแรกเลยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางบอสบอยศิริชัยด้วยแล้วกันค่ะถือว่าผลงานโดดเด่นขึ้นทุกปีทุกปีจริงๆเลยนะคะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยค่ะต้องขอยกย่องแล้วก็ขอชื่นชมจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายนี้นะคะกับคลิปที่ยายหวึงนะคะออกมาขอบคุณทาง ศิลปินหลายๆคนแล้วก็ บุคลากรหลายๆท่านนะคะที่มอบรางวัลให้กับยายหวึงในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของยายหวึงกันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคลิปจากบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วกันค่ะ
ขอบพระคุณ พ่อหนาบอยศิริชัยแล้วก็พ่อหนาแอนอรดีแล้วก็แม่น้องพาขอกราบขอบพระคุณอาจารย์วรศักดิ์ขอกราบขอบคุณแม่จุยแล้วก็กราบขอบพระคุณอาจารย์นพพล แล้วก็ทุกๆคนที่มาให้กำลังใจสิผลักดันให้เวิงนี่ได้เป็นมาเป็นศิลปินน้ำมูศิลปินวัฒนธรรมสัมพันธ์ สิ่งที่เวิงบ่เคยได้ก็ได้ เพราะว่าแรงผลักดันของอาจารย์วรศักดิ์แม่จุยอาจารย์นพพลแล้วก็หัวหน้าบอยศิริชัยแล้วก็ซ้อแอนแล้วก็น้องอาร์ตผู้วิ่งเต้นอันนี้ เรื่องนี้ ขอกราบขอบคุณหลายๆหลายๆเลยครับ ความรู้สึกของเพิ่นโอ้ยหาเทียบบ่ได้หาเดี๋ยวนี้ยังบ่รู้จักว่า หัวหน้าบอยกับซ้อแอนครับ เพิ่นฮักเพิ่นฮักอีหลีฮักจากใจ แล้วก็การปฏิบัติของเพิ่นนั่น รู้สึกว่าเฮ็ดให้ซาบซึ้งจนว่าน้ำตาไหล ขณะที่กรุงเทพเพิ่นก็บินขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็ฟ้าวขึ้นเครื่องบินลงไป แล้วก็มื้อนี้พ่อก็รู้สึกว่าปวดขาย่างบ่ได้ถ้าลงไปนี่ก็สิเป็นภาระของลูกก็เลยสิรักษาตัวอยู่บ้านซะก่อนถ้าหายดีแล้วก็สิไปเหมารถไปรับหมู่เอง เป็นห่วงวงเป็นห่วงที่สุดเลย กราบขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ ครับพ่อเพิ่งต้องกราบขอบพระคุณลูกๆทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกคนที่พากันรวบรวมน้ำใจ แล้วก็ช่อดอกไม้งามๆมาให้ตื้นตันใจหลายดีใจหลายกราบขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
นะคะก็คือทางพ่อวึงได้ออกมาขอบคุณนะคะแฟนคลับ FC ด้วยเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะที่มอบโอกาสนี้ให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงทั้งหัวหน้าแล้วก็เบื้องหลังหลายๆคนที่คอยสนับสนุนนะคะการได้รับรางวัลนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ถือว่าเป็นความสามารถดีเด่นด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทางหลายๆคนที่คอยเกื้อกูลกันนะคะทางพ่อวึงเนี่ยได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมอีกรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตคุณผู้ชมทราบเลยละกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ